สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนทุกคนเลยที่ติดตามช่องของ เกษตรตามรอยพ่อนะครับผมนะครับก็จะให้เพื่อนๆมาดู ต้น ที่ผมได้ตัดชำกิ่งเอาไว้เนาะ ต้นผักอีนูนนะครับ ต้นผักอีนูนนะครับพันทวายนะ มันก็ไม่ใช่เรียกว่าพันทวายก็คือ ผักอีนูนเราทั่วๆไปนี่นะครับผมถ้าใส่ปุ๋ยใส่น้ำครบสูตรมันก็จะออกดก ออกลูกทั้งปีฮะออกลูกทั้งปีครับผมออกลูกทั้งปีนะครับตามธรรมชาติแล้วถ้าอยู่บนเขา มันก็จะออกลูกปีละครั้งนะครับ ถ้ามาอยู่กับเราเนี่ย เจอน้ำเจอปุ๋ยดีๆมันก็ ออกลูกทั้งปีครับผมนี่ครับ กิ่งชำเนี่ย ที่เพื่อนๆได้เห็นเนี่ย ก็คือ ต้นแม่เนี่ยครับต้นแม่เขาเนี่ยอายุสามสิบกว่าปีได้นะครับผมอ่า เป็นต้นที่อยู่ หลังบ้าน หลังบ้านผมเองนะที่เหลือไว้ต้นหนึ่งนะ อ่า เอามาชำได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วครับผมตัดมาเนี่ยมาชำได้หนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะ เนี่ย ผมเอามาได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะ เนี่ยเอามาได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนี่ชำได้หนึ่งอาทิตย์นะผมจะให้มาดูเนาะ ว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ย มันได้แทงยอดมาเยอะละ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม กล้องอาจจะไม่โฟกัสเนาะอาจจะเห็นอยู่เนาะเนี่ย อ่า นี่คือ ผมชำได้หนึ่งอาทิตย์เนาะ อ่าแทงยอดแล้วครับผมหนึ่งอาทิตย์แทงยอดแล้ว ทั้งหมดเนี่ยห้าสิบกว่าต้นเนาะ ห้าสิบกว่าต้นก็ แทงยอดออกมาแล้วประมาณอ่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ เนี่ยจะเห็นเลยเพื่อนๆ เห็นเลยเนาะว่าเนี่ยมันแทงยอดออกมาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ นะครับเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย นี่ครับจะเห็นเลยว่ามันแทงยอดออกมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมเนี่ย อ่า กล้องมือถือมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม แต่ดูได้เนาะ ว่าทั้งหมดเนี่ย หกสิบต้นเนี่ย มันได้แทงยอดออกมาหมดแล้วนะครับ อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแทงยอดแล้วนะครับผม อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแทงยอดแล้วเนาะ อ่า ผมจะเห็นเนาะ นี่ กล้องมันจะไม่โฟกัสเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยดูเลย นี่ครับ จะเห็นเลยนะว่าเขา แทงยอดออกมาหมดแล้วนะครับ รวมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นเศษเนี่ยมันอยู่ประมาณห้าสิบต้นนะ อ่าออกแทงยอดออกมาแล้วประมาณห้าสิบอ่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แทงยอดออกมาหมดแล้วนะครับ นี่เพิ่งชำได้อาทิตย์เดียวนะ เพื่อนๆอ่าเพิ่งชำได้อาทิตย์เดียวนะครับ อ่ามันจะเป็นเพราะว่าต้นแม่มันมีอายุ อ่าสามสิบกว่าปีหรือเปล่าทำให้อ่าความสมบูรณ์ของกิ่งเนี่ยต่างๆเนี่ยมันแทงยอดได้ไวขึ้นนะ มันเป็นกล้องมือถือเนาะ อาจจะไม่ ความชัดเจนอาจจะไม่เท่ากับกล้องดิจิตอลครับ แต่แทงมาหมดแล้วอาทิตย์เดียวนะครับผมอาทิตย์เดียวนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมครับ เกษตรตามรอยพ่อครับ